ในส่วนที่ EEC ตั้งเป้าเนี่ยเราพยายามจะหาเงินเข้าในส่วนปีปีนี้ให้ได้สักประมาณแสนห้าหมื่นล้าน ตอนนี้ที่เราคุยไว้ที่สามารถไปได้จะมี สิบสอง รายฮะในสิบสอง
อืม
รายถ้าวนค่าเงินประมาณสักแสนสี่ละในรอบ ห้า ปีของ EEC เนี่ย นะครับเราต้องการให้ให้เกิดการลงทุนจริงในพื้นที่ประมาณ ห้าแสนล้าน ก็ปีละแสน การที่ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยมันจะเกิดมันจะโตมันโตที่เม็ดเงินที่ลงจริง ไม่ใช่เงินที่ออก บี โอ ไอ
ไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินและเมืองการบินใน EEC กำลังจะเกิดขึ้น ทิศทางการลงทุนในพื้นที่ EEC ปีนี้จะเป็นยังไง เรามาพูดคุยกับดร.จุฬา สุขมานพ เลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก สวัสดีค่ะ ดร.คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยถึง แนวโน้มการลงทุนของใน EEC นะคะ ไม่ทราบว่าในปี
ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งเป็นปีที่เจ็ดของ EEC แล้วเนี่ย เรามีทิศทางการลงทุนหรือว่ามีความตั้งเป้าหมายยังไงกับการลงทุนในปีนี้คะ
ก็เราก็พยายามจะดูในอุตสาหกรรมที่เรามีเป้าหมายดำเนินการนะฮะจริงๆแล้ว EEC ถ้าเราแบ่งกลุ่มก็จะมีห้าอุตสาหกรรม
อืม
สำคัญสำคัญก็จะมีกลุ่มการแพทย์สุขภาพ
ค่ะ
กลุ่มพวกเทคโนโลยีดิจิทัลกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์สมัยใหม่ เกี่ยวเรื่อง บี ซี จี และเกี่ยวกับภาคบริการ ก็ในในแนวโน้มฮะ ในปีนี้มันก็จะมีคนที่เริ่มเข้ามาทำเกี่ยวเรื่องดิจิทัลเรื่อง Data Center เรื่อง Semiconductor เข้ามานะครับแล้วก็มีกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
อืม
บี ซี จี เนี่ยเข้ามาเยอะตอนนี้เรา เราได้รับความสนใจอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็ในในส่วนของภาคบริการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวเกี่ยวเรื่อง การแพทย์เชิงท่องเที่ยวสุขภาพเนี่ยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการดูแลผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
นี่ก็เข้ามาเข้ามาคุยเตรียมลงทุนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ในปีนี้เท่าที่เราประเมินเนี่ยค่ะเราจะมีเม็ดเงินเข้ามา EEC เนี่ยสักประมาณเท่าไหร่อะคะ
ในส่วนที่ EEC ตั้งเป้าเนี่ยเราพยายามจะหาเงินเข้าในส่วนปีปีนี้ให้ได้สักประมาณแสนห้าหมื่นล้าน
อืม
นะครับในส่วนของลงทุนนะครับแต่แต่ในส่วนอื่นเนี่ยมันก็จะมีการลงทุนต่อเนื่องอยู่อีกนะครับแต่ตรงนั้นก็จะเป็นประมาณการซึ่งตอนนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
EEC เป็นเหมือนหน่วยโฟกัสที่เราจะกำหนดการลงทุนเฉพาะประเภทอุตสาหกรรมที่เราตั้งไว้นะครับแล้วคนที่ใช้สิทธิ์ ตาม EEC ได้ก็ต้องไปลงทุนในสถานที่ที่ EEC กำหนดว่าให้ลงทุนมีเขตที่เราเรียกเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะ
งั้นถ้าลงทุนในที่พิเศษก็จะได้ได้แพ็กเกจพิเศษตามกฎหมาย EEC ไป
อุตสาหกรรมไหน ที่ที่เข้ามาได้มากสุด
คือตอนนี้ที่เราเราเริ่มคุยกันไปแล้วที่มากสุดจะเป็นเรื่อง บี ซี จี
บี ซี จี
เรื่อง บี ซี จี เพราะมันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนให้เป็นการผลิตแบบมีสีเขียวมากขึ้น
กลุ่มนักลงทุนประเทศไหนที่เข้ามาลงทุนในไทยใน EEC มากสุดตอนนี้อะคะ
ถ้าเราย้อนไปสักหก หกปีที่ผ่านมาเนี่ย สองปีหลังเนี่ยจีนแซงญี่ปุ่นไป นะฮะจีนเป็นอันดับหนึ่ง
อืม อืมค่ะ
ญี่ปุ่นเป็นอันดับสอง
ค่ะ
นะครับลองลองไว้ก็จะเป็นจะเป็นพวกฮ่องกงสิงคโปร์นะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มอย่างไต้หวันสหรัฐอะไรพวกนี้
อืม
นะครับนั่นก็จะมีอันนั้นในในช่วงที่ผ่านมาอันนี้เป็นการรวมสถิติในหกปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
แต่ในปีตอนช่วงหลังเนี่ยเราก็เราเราเราปฏิเสธไม่ได้ว่านักลงทุนจีนจะลงมาเยอะ
อืมเขาลงทุนประเภทไหนเยอะเหรอคะถึงถึงเข้ามาในประเทศไทย
ก็จะเรื่องเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่เกี่ยวกับเรื่องอิเล็กทรอนิกส์กับกับเรื่อง
อิเล็กทรอนิกส์
อี วี
ตอนนี้เห็นว่าอย่างนักลงทุนใหม่ๆกลุ่มใหม่ของคนจีนก็ยังมาต่อเนื่องเหรอคะ
ก็ยังมีอยู่ครับอาจจะเป็นกรณีซึ่งเขาอาจจะจำเป็นต้องจัดการกับเรื่อง เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่เขาอาจจะโดนโดน โดนข้อจำกัดในการที่ผลิตจากจีนส่งออกไปโดยตรงเขาก็เลยต้องหาหาพื้นที่ใหม่ในการผลิตในแง่ของไทยคือตลาดสหรัฐก็สำคัญนะครับแต่จริงๆแล้วคนผลิตใน
อืม อืม
ในไทยหรือการมาลงทุนในประเทศไทยมันส่งไปทั่ว
อืมค่ะ
มันไม่ได้ไม่ได้เป็นตลาดใดตลาดหนึ่งงั้นในกรณีนี้นโยบายอาจจะกระทบกับผู้ผลิต ประเทศหนึ่งแต่อาจจะไม่ ไม่ไม่กระทบกับคนอื่นนะครับสมมติว่าอย่างสินค้าอย่างคนจีนมาลงทุนเองเขาก็ไม่ได้ลงทุนเพื่อส่ง
อืม
ส่งตลาดสหรัฐที่เดียวก็อาจจะลงทุนในในส่งตลาดอาเซียนเนี่ยนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะไม่ได้กระทบ
อืม
แต่มันจะมีมีเราเตรียมเตรียมออกในสิทธิประโยชน์อยู่เพราะว่าเรายังยังรอตัวกฎหมายที่ที่จะให้ EEC ทำแบบนี้ได้อยู่แต่เราทำคู่ขนานไว้แล้วร่างประกาศที่เกี่ยวเรื่องสิทธิประโยชน์นะครับซึ่งซึ่งต้องรอเข้าครม.ฮะ
ไล่จะเห็นเมื่อไหร่คะ
ก็ก็พยายามจะ ขับเคลื่อนกันเนี่ยก็น่าจะไตรมาสนี้น่าจะพอเห็นได้
อืม
ลักษณะเพราะว่าถ้า เราคือเราเราเรามีการเตรียมการไว้แล้วล่ะแต่สมมติได้ในกระบวนการแล้วถ้าเข้าครม.ประกาศใช้ได้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มกระบวนการเจรจาแล้วก็
อืม
เดือนเดียวเสร็จนะ
อ๋อ
ครับ
คราวนี้อยากให้พูดให้ชัดว่าไอ้การที่เรามีอำนาจที่จะให้สิทธิประโยชน์เองกับผู้ลงทุนในพื้นที่ EEC ตรงนี้เอ่อตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยช่วยยังไงให้กับนักลงทุนเรารวมถึงเราในเจ้าของพื้นที่ด้วยคะ
คือ EEC เนี่ยในกระบวนการเราคือต้องการต้องทำให้อย่างได้เร็วอะทำให้อย่างได้เร็วแล้วก็ให้นักลงทุนตัดสินใจได้เร็ว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ เอาเงินมาลงทุนเร็ว สร้างโรงงานเร็วผลิตเร็ว
อืม อืม
ลักษณะมันเป็นแบบนั้น
อืม
งั้นในในกระบวนการเนี่ยกฎหมายโดยดีไซน์มาให้ EEC สามารถใช้ประโยชน์หรือใช้ใช้สิทธิในกฎหมายอื่นได้ได้หลายตัวเลย
อืม
นะครับตั้งแต่เตรียมที่อย่างเงี้ยเราก็มีที่ประกาศนิคมปกติเขาก็มีใครจะลงทุนต้องทำนิคม
ค่ะ
นะครับ EEC สามารถจะประกาศเขตให้เขามาเอาเขตนั้นเป็นที่ทำงาน
อ่า
ก็อาจจะไม่เรียกนิคมแต่เรียกว่าเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษเท่ากับเรามีกฎหมายคู่ขนานก็เป็นนิคมน้อยๆส่วนหนึ่งงั้นพอมีพื้นที่แล้วเราสามารถที่จะชวนคนมาลงทุนในพื้นที่แต่มันจะจำกัดที่อุตสาหกรรมที่เรากำหนดไว้ห้าห้ากลุ่มเท่านั้นงั้นคนที่ลงอุตสาหกรรมในห้ากลุ่มนี้ก็สามารถจะใช้สิทธิประโยชน์ของ
อ่า อืมอืม
EEC ได้งั้นในกฎหมายก็เลยให้เชฟว่าโอเค EEC สามารถให้สิทธิประโยชน์เหมือนกับ บี โอ ไอ ได้นะ
อืม
แต่ในกฎหมายเขียนไว้เลยชัดเจนเลยว่าเกินที่ บี โอ ไอ กำหนดไว้ตามกฎหมาย บี โอ ไอ ไม่ได้ปัจจุบัน บี โอ ไอ ให้สิทธิประโยชน์เต็มที่สิบสองปี สิบสามปี
อืม
แล้วมีกฎหมายที่ บี ไอ ดูอยู่คือกฎหมายเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกสองปีเบ็ดเสร็จแพ็กเกจของ บี ไอ เนี่ยสิบห้าปีกฎหมายเนี่ย EEC ยังบอกต่อเลยว่าโอเคเวลาเขาตัดสินใจมาลงทุนแล้วเราสามารถให้อนุญาตในการก่อสร้างถมดินปรับที่ดินอนุญาตก่อสร้างตั้งโรงงานอยู่ที่
อืม
EEC หมด
อืม
รวมถึงส่วนที่เกี่ยวกับคนของเขาอย่างเช่นการออกวีซ่าให้ในกรณีที่ต้องเข้ามาการทำ work permit เนี่ยมันก็ออกจาก
ทำงาน อืม
EEC ได้เพราะฉะนั้นต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราไปชวนมาตั้งแต่แรกไปจีบมา
อืม อืม
แต่งงานกันมีลูกเนี่ยมันจบที่ EEC ได้ทั้งหมด
อ่าค่ะ
นะครับแต่ที่ผ่านมาในสกีมปกติมันต้องแยกแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยไป
ใช่ใช่ใช่
งั้นตอนนี้บางทีตั้งแต่ไปชวนมาจนถึงทำมามันอาจจะเป็นเป็นหลักเป็นหลายเป็นปีๆนะครับแต่นั้นตรงนี้เราเราอยากจะให้มันจบได้เร็วอยากให้เงินมันหมุนเร็ว
อ่าค่ะ แล้วตอนนี้มันมีสักกี่รายคะที่ที่ที่รอที่จะตัดริบบิ้นแล้วเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ที่เราคุยไว้ที่สามารถไปได้จะมีสิบสองรายฮะมีสิบสองรายถ้าวนค่าเงินประมาณสักแสนสี่ละ
อืมอืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนคะ
ก็จะมี บี ซี จี มีมีตัวเรื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มพวกโลจิสติกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไอ้ทางภาคบริการเนี่ยในลักษณะ
ค่ะ อ่า อืม คือตรงนี้ถ้าได้เซ็นสัญญาเนี่ยมันก็ได้แบบเท่ากับเป้าปีนี้แสนห้าแล้วนะ
ก็ฮะแต่ก็นั่นก็ใช่ฮะก็ได้ว่าปีนี้ได้ได้แสนห้าก็ถูกฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราคาดว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นจากโครงการอะไรต่างๆ อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงถ้าเกิดได้เดินเนี่ย
อืม
มันจะมีเพิ่มมาอีก
อืม
ที่ต่อเนื่องอีกโครงการก่อสร้างสนามบินนี่สนามบินเนี่ยก่อสร้างน่าจะเริ่มได้แน่ในในไตรมาสไตรมาสแรกเนี่ยก็น่าจะในเรื่องก่อ
อืม สนามบินเหรอคะ
สนามบินน่าจะได้ละแล้วก็หลังจากนั้นในว่าสองเนี่ยพวกไอตัวเมืองการบินหรือตัวตัวอาคารสนามบินก็น่าจะเริ่มได้ในในในครึ่งปีหน้าเนี่ยปีนี้ปีนี้แล้วเนาะครึ่งปีนี้ฮะก็จะน่าจะมีโครงการใหญ่ๆที่รอกันอยู่น่าจะน่าจะเริ่มเริ่มขยับถึงถึงการก่อสร้างกันละปัจจุบันเนี่ยในกระบวนการเนี่ยมันมีหลักการซึ่งจะแก้ยังไงเนี่ยนะครับจะแก้อะไรบ้างเนี่ยมีการตกลงในหลักการละตอนนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยกับทางเอกชนกำลังคุยกันว่าข้อสัญญาที่จะแก้เป็นไง
อืม อืม ค่ะ อืมอืม
ก็ต้องเขาก็ต้องไปคุยกันนะเสร็จแล้วก็ก็ต้องส่งไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดตรวจสัญญาเพราะเป็นสัญญาภาครัฐ
อืม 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 อืม
เสร็จแล้วถ้าตรวจเสร็จแล้วผ่านรถไฟมาก็ต้องเข้าคณะกรรมการ EEC และไปคอรมอในกระบวนการเนี่ยเราคิดว่าเมษาพฤษภาเนี่ยน่าจะจบงั้นในเราเสร็จแล้วเนี่ยก็สัญญาแก้ไขน่าจะลงได้ช่วงเดือนพฤษภานะครับแล้วเราหวังว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยจะได้ออกหนังสือให้การรถไฟก็แจ้งหนังสือให้เริ่มให้เริ่มก่อสร้างได้ประมาณ
อืม
มิถุนายน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็จะเป็นไทม์เป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันเนี่ยที่เราคิดว่าอันนี้สำหรับรถไฟความเร็วสูง
อืม ค่ะ
เราทุกคนก็หวังรัฐบาลก็หวังว่าถ้าเป็นเป็นเป็นนี้ไปอย่างนั้นได้มันคือพอมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันจะมีผลในทางจิตวิทยาเยอะว่ารถไฟที่รอไม่ได้เริ่มก่อสร้างสักทีตั้งแต่ปีหกสอง
อืมค่ะ
นะครับนี่ก็หกจะหกปีละมันก็จะได้เริ่มก่อสร้างครับดังนั้นมันจะมีผลให้กระบวนการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีมันมีโมเมนตัมในการขับเคลื่อนอีกเยอะพอสมควรอันนั้นก็จะทำให้การการลงทุนต่อเนื่องหรือการที่
ค่ะ อืม
EEC จะไปดำเนินการก็ตัวเลขมันก็น่าจะดีขึ้น
ในส่วนของสนามบินอุตภเปาด้วยหรือเปล่าคะ ที่จะมีการทำต่อไป
ครับอุตภเปาก็โครงการนี้อุตภเปาเนี่ยมันจะเป็นกรณีซึ่งร่วมทุนเหมือนกันนะครับรัฐลงรันเวย์
อืม
นะครับทางวิ่งเอกชนลงลงตัวอาคารผู้โดยสาร
ค่ะ
แล้วก็บวกกับเขาจะลงทุนทำเป็น destination ใหม่เป็นเขาเรียกว่า Airport City นะครับก็จะเป็นเมืองที่ที่ลงเครื่องบินมาแล้วก็ใช้จ่ายได้นะครับหรือคนที่อยู่ในกรุงเทพจะขับรถไปใช้จ่ายในในเมือง
ค่ะ อืม
Airport City นั้นได้
อือฮึ
ลักษณะของ Airport City ก็จะเป็นเมืองปลอดภาษีที่
ค่ะ
ที่จะทำให้คนเข้ามาใช้ตังอะไร
อืม
ในนั้นได้ตราบใดที่อยู่ในนั้นก็จะปลอดภาษีไปก็เหมือนกับเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ที่เหมือนกับครบวงจรฮะมีในผู้เอกชนก็อยากจะให้มีทั้งศูนย์การค้ามีที่ขายอาหารมีโรงแรมมี
ค่ะ
มี ศูนย์ประชุมอะไรต่างๆทำให้กิจกรรมที่ที่คนจะต้องใช้ชีวิตนะอยู่ในนั้นมามาครบงั้นคนที่สามารถจะบินมาใช้ตังค์ช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วบินกลับไปได้นะครับหรือว่าคนไทยก็สามารถจะเข้าไปใช้ได้อันนั้นก็จะเขาก็พยายามจะเริ่มโครงการในช่วงประมาณไตรมาสที่สองเนี่ยเหมือนกันตอนนี้เขากำลังคุยกันในเชิงว่าการที่จะเป็นเมืองปลอดภาษี
อืม อืม
ทำได้แค่ไหนยังไง
แล้วก็เท่ากับว่าไอ้โครงการโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญเนี่ยก็เริ่มเดินหน้าไปแล้ว สอง สองแห่ง
ก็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 มีมีมีเห็นเห็นแสงสว่างว่าจะเดินไปยังไงจะเริ่มเมื่อไหร่เพราะว่าเพราะข้อสำคัญคือ
มีมีความคืบหน้า
มันต้องให้วัดให้รู้วันเริ่มถึงจะรู้วันสิ้นสุด
อ่าใช่ใช่
อ่าเพราะงั้นตรงนี้ถึงเวลานั้นที่ผ่านมาคือเราคุยว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ทุกทีผมก็จะบอกว่า
แต่ไม่เห็นมีวันเริ่ม
อย่า อย่าเออเราบอกอย่าคุยเพิ่งวันจบมันต้องเริ่มรู้วันเริ่มก่อนไม่งั้นลักษณะโดยทั่วไปเนี่ยมันเป็นไปได้ที่ทุกโครงการมันจะเปิดไล่ๆกันในปีเจ็ดสอง
อืม อ่า
ครับ
ใช้เวลาสร้างก็ประมาณ
สี่ปี
สี่ปีทั้งสองทั้งสองโครงการเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ค่ะในขณะที่อีกอีกโครงสร้างหนึ่งเรื่องของท่าเรือแหลมฉบังเฟสสามกับท่าเรือมาบตาพุดเฟสสามเนี่ยก็กำลังไล่ๆกันขึ้นมา
บาง อ่าเขาก็เขาก็ทำได้อันนั้นก็โครงการไม่มีปัญหาก่อสร้างกระทบทะเลละก็จะมีกำหนดในปีแหลมฉบังก็ไปปลายปีก็จะมีการเริ่มส่งมอบให้เอกชนไปดำเนินการ
อืม
ทำพวก structure ที่ใช้ยกขนอะไรต่างๆฮะ
ค่ะค่ะ
การทำพวกโครงสร้างงานโยธาก็ก็รอส่งมอบกันประมาณเดือน พฤศจิกายนเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คราวนี้พอทุกอย่างปีนี้นะเริ่มเห็นความชัดเจนของการความคืบหน้าการก่อสร้างของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลดีต่อต่อการลงทุนใน EEC ยังไงบ้างอะคะ
มันก็มันก็เหมือนกับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ สำหรับการเติบโตในอนาคต
อืม
มันการการเพิ่มความสามารถในเชิงประตูให้เข้าออกได้ง่ายอย่าง
อืม
อย่างกรณีแหลมฉบังมันรองรับตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าว่าสินค้ามีวัตถุดิบมาเข้ามาผลิตในพื้นที่ผลิตแล้วส่งออกมากขึ้นมี อี วี ผลิตกันเยอะก็สามารถใช้ท่าเรือใหม่ในการออกมันจะไม่มีการการ แออัดอยู่ที่ท่าเรือนั่นเป็นการเพิ่ม
ค่ะ
capacity ในอนาคต
ค่ะ
สนามบินก็เหมือนกันฮะ
อืม
ก็จะทำให้คนเข้าออกในพื้นที่ EEC ได้ตรงได้ง่ายขึ้น
อืม
อันนั้นก็เป็นตัวที่ทำให้โชว์ว่าโครงสร้างพื้นฐานมันครบ นะครับนะครับในลักษณะนั้นไปมันก็จะทำให้
ค่ะ
ให้มันมีดีอะดูดีนะครับ
มัน มันเหมือนผู้ลงทุนมั่นใจ
มั่นใจใช่ใช่ใช่
ว่าว่าเขามีเอ่อโครงสร้างพื้นฐานที่เขาจะทำงานได้ได้รวดเร็วขึ้นได้ดีขึ้น
อ่า ครับ ฮะเราได้ความที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีแล้วเรามีพื้นที่ อย่างเช่นนิคมที่จะเกิดใหม่เนี่ยมันก็ทำให้ความพร้อมของประเทศทั้งในแง่ที่ดินโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันก็เหมาะการที่จะเข้ามาลงทุนไปมาสะดวก
อืม อืม
มีเป้าแผนอยู่ในในรอบ ห้า ปีของ EEC เนี่ย นะครับเราต้องการให้ให้เกิดการลงทุนจริงในพื้นที่ประมาณ ห้าแสนล้าน ก็ปีละแสนตั้งปี หกหกจนถึงปี เจ็ดสิบ ครับ
อ๋อ
มี ห้าแสนล้าน แต่ห้าละแสนล้านเนี่ยเราไม่ได้ดูการลงทุนจากตัว
อืม
investor ที่เข้ามานี่อย่างเดียวนะแต่จะดูว่าการลงทุนในพื้นที่อย่างอื่นด้วย คือเงินลงจริง คือในการลงทุนเนี่ยอย่างเช่น สมมติบริษัทหนึ่งมาลงทุนปีนี้ เขาอาจจะมีการแบ่งการเอาเงินลงในประเทศ สองถึงสาม ปี
อืม
นะครับ เราพยายามจะดูว่าแต่ละปีเม็ดเงินที่ลงทุนจริงเข้าใน สาม จังหวัด
อืม
ปีละแสน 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 การที่ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยมันจะเกิดมันจะโต มันโตที่เม็ดเงินที่ลงจริง
อ่าค่ะ
ไม่ใช่เงินที่ออก บี โอ ไอ หรือออกไอเซ็นสิทธิประโยชน์ของ
ค่ะ ขอส่งเสริมอืม
EEC ไม่ในแสนห้าที่ลงบอกว่าจะลงทุนแสนห้าเนี่ยอาจจะลงปีละห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นก็ได้ แต่พยายามเราจะ drive ในเรื่องอื่นเนี่ยให้ได้เม็ดเงินลงในสามจังหวัดปีละแสนปีละแสนปีละแสน
ที่ผ่านมาหกหกหกเจ็ดนี่มีการลงทุนจริงขึ้นมาเท่าไหร่อะคะ
ก็เราเราข้อมูลที่เราได้ปัจจุบันเก็บได้ถึงปีหกหกเนี่ยได้ประมาณแสนหน่อยๆแสนกับหกพันอะไรเงี้ยแต่ละปีเราพยายามให้หานักลงทุน
ให้ได้เกินแสน
ให้ได้แสนห้า
แสนห้า
เพื่อให้ลงทุนจริงได้แสนหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันกระจายไปไง ถ้ามีโปรเจกต์ทุกปีปีละแสนห้าแสนห้าแสนห้าโอกาสที่เราจะได้เงินเข้าประเทศปีละแสนนะมีมีเยอะ
ทางเราก็ได้ข้อมูลมากมายนะคะ
ครับคุณฮะ
EEC ซึ่งมีการขยับเขยื้อนในปี หกแปด นี้อยู่เยอะ
ครับ
นะคะ แล้วก็เป้าหมายที่จะมีเม็ดเงินลงทุนในปีนี้ถึง แสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเข้าใกล้ได้จริงแล้วนะคะ
ฮะ
ค่ะ วันนี้ทางสำนักข่าว อินโฟเควสท์ ก็ต้องขอขอบคุณดอกเตอร์มากนะคะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ